อยากเห็นต้นไม้พี่น้องขา สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศและประเทศอเมริกาก็จะเป็นเซแลนด์เกตแคนาดา สเปน อังกฤษต่างๆพี่น้องลอนดอน <laughs> เนาะมา มากินนำกันนะบัดที่นี่พี่น้อง อันนี้ก้อยขมพี่น้องขา บักพริกสด นี่อ่อมหมู อันนี้น้ำดื่ม นี่ผัก บุ้ง อ่าผักบุ้งอย่างก็ปอบ นี่บักแข้งหรือมะเขือพวง มะเขือพวง อันนี้ผักเม็ก บ้านอีสานบ้านค่อย <laughs> มา เงาบ่ที่นี่เฮา หลานกินแล้ว เท่า นี่กำลังกิน <laughs> มาพี่น้องขา มากินนำกัน แซ่บเด้ยายปึ่งผ้าแซ่บเนาะ ยายปึ่ง ชาแนล มีสองหม่องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้ขาลง YouTube อันหนึ่งลงเฟซเด้อพี่น้องเด้อติดตามผู้ขาเนี่ย กดหัวใจให้แน่อันเฟซเนี่ย อันนี้ก็ กดติดตามกดกระดิ่งกด หยังล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เฟซกระชงหัวใจให้นะ เดี๋ยวนะ ถ้าว่าเป็นก็ขอโทษขออภัยผู้ขา ไม่จักหยังหรอก ก้มดูหน่อยด้วยปัญญามักม่วนพี่น้อง นะ อืม คนไปเสือฟังกันยาก นะ ขอแก้วเนี่ยจัง <laughs> เจอพี่เจอน้องหลาย ต่างประเทศในประเทศพี่น้องของกู อยู่หันอยู่นี่ก็เห็นนะพี่น้องเนาะ เห็นเบิด ต้องพยายามย่างเลย ลูกหลานบ่ลืมเฮาขอทักทายมาหา ผู้ใดเขาอยากเขาบ่ทักดอกเนาะ รถไหลพี่น้อง ก่อนข้าง อืม มันก็คักก็ อยากหลายมือแล้วไปถึงหอยจิ๊บผม เดี๋ยวเลย พี่ ก็เออจัดจ้ะ ผมมีหอบก๋วย <laughs> พระเจ้าใจกินหมดแล้ว พริกพี่น้องพริก เอามาจะพออิ่ม กินเนียนไผเสียอยากเนาะ แต่เขากินซื้อแล้วล่ะลูกหลานก็ได้แต่ว่า เขาก็ไปจะให้ไปเนียนเนาะ แต่ถ้า เรียนวนเรียนหยังมันก็ไม่ดีนะพี่น้องเนาะ ไม่โดน มาก เขียวน้อยๆเหียนๆนี่แหละ กินเอากินเอา อืม เขียวหักพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยจำได้ว่า เดี๋ยวพากันกินเด้อวัน เขียวหัก ข้าวเลี้ยงลูกว่าง คือกินน้ำเพลิน จังเป็นหมออย่างพี่น้อง ขอโทษขออภัย บ่ได้โทษเพิ่นดอก แบบว่าเขาซื้อกินนี่เขาก็รู้จัก หมอจักเพิ่นต้มหยังเนี่ย ต้มเป็ดต้มแน่มันผิดนั่นล่ะผิดกรรมน่ะ คู่มือนี่เขาเจ้าบ่ฮู้ดอกคนสมัยใหม่เขาเจ้าไปหาแต่หมอหมอเก่ง ผู้หมอเก่ง เขาบ่เรียกจักอัน ฉีดยาไว้แล้วเขากินว่าซั่นพี่น้อง มันก้อยขม ก็สับแดกสับละเอียด ลูกสาวเฮ็ดให้กินแซ่บอยู่ เจ้าของเฮ็ดถึงเข้ม <laughs> เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเด้เฒ่าเฮ็ดอาหารบ่เป็น โอ้ยคันได้ผัว ผู้ดีแน่ ผู้พาเฮ็ดอาหารผู้ดีบ่เป็นพี่น้อง แล้วมันสิแต่อยากหัวคักติ <laughs> เนาะ ตอบบ่ได้เขาดอก ทั้งผู้ให้เนาะ เราสิมามัก แซ่บ แซ่บจ้ะ ผู้ใดกินก้อยเนื้อว่า แซ่บกะ คือว่า มันเฒ่า <laughs> เว้าเว้าใช้ได้หมู่ดอก คนเข้า ไปยาก คนเฒ่าปล่อยมันไป จะเป็นหัวซ่ามัน มันเฒ่าไปด้วย มันจะเฒ่าไปถึงไส เอาหัวห้อยมือไต่ทั้งก็ ฮะ คือความอย่างตี <laughs> ปักกินแต่โบราณโบราณ ฮะ มันคือควายนี่ดิ บ่จังหรอกแซ่บเนาะ แย่ก็คนจะทำไปกินหยังกันแนว ไปตามเรื่องของเฮายังสบายพี่น้องเอ้ย อยากหยังกินไปรวบ เอาคือน้ำข้นรอบขังแล้วบ่คือน้ำข้นนั่นคนนี่อยากกินเข้าไป ตายไปแล้วก็เจ็บจะมัดขึ้นตัว ไปกินหยังเนาะ ยังว่าตาย นี่คือน่ะมาเว้าอีหยังอยู่นี่เนาะแม่นบ่ ขอโทษขออภัยเด้อ บ้านลูกบ้านหลานเราไม่กิน แต่ถ้ามีเทวดาอยู่นี่ขอโทษขออภัย มันบ้านเจ้าของ บ้านหลาน มันก็อยู่นี่อยู่หลานบ่ได้ลงมามื้อนี้ บ้านก็ลงมาอยู่ มื้อนี้ก็บ่แน่ดอกมันสิลงมาอยู่ก็บ่จัก กินตำบักหุ่งไก่หุ่งพี่น้องแซ่บคือหยัง บักหุ่งกระดกบักหุ่งแซ่บตุ่นใช่หยัง ฮ่าฮ่า บ่ได้ซื้อยากหรอก ตำสู่ลูกสู่หลานกินแถวนี่ล่ะเจ้าของไม่ได้ตำหรอกลูก <laughs> ของตำบ่แซ่บ ตำบ่แซ่บเนาะ เอาหมูกินเขาสิบ่เบิดหรอก บ่แซ่บเนาะ แซ่บอีหลาไปไง <laughs> ก็บุ้งบ่กินจักเที่ย ลืม ได้กินด้วย อืม แซ่บอยู่ กรอบกรอบ ผักบุ้งอีหยังหมูเขาเจ้าว่า ลืมแล้ว ผักบุ้งแก้ว <laughs> คำนี้ก็ลืมจิ ฟังเสียงนะอืม นั่นกรอบกรอบอยู่ สุดยอด สุดยอดมันจะใส่แล้วเนี่ย เออเสียบครับ เหมือนพอดี อือ หนังแล้ว พอแล้วครับผม ยอดเดียวนึง มันต้องเมฆไหล ไม่กินเลยเนาะ วงสามสี่มื้อเดี๋ยวบ่ได้ไปเอา ไปซื้อหรอกพี่น้อง อยู่ป่าบ้านเจ้าของน่ะ แซ่บ อันบ่ไหวดอก กินทีหลังกินบ่หมดเนาะ เช้าแล้วก็บ่แล้วบ่ายโอ้เที่ยง เที่ยงแล้วก็บ่แล้วบ่ายอีกแบบพี่น้องเอ๋ย ก็ตั้งกินหลายเที่ยค่ะเนาะ แต่งมาดิ คลิปนี้สำเร็จจ้าคลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่โชว์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลด้วยนะจ้าขอบคุณค่ะ